รอยเท้าของพ่อนำทางให้เรา ให้ก้าวเดินไปในทางที่ดี
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือน ตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โรงเรียนวัดบุปผารามคุณวุฒิอุปถัมภ์มิตรภาพที่ หนึ่งร้อย ตั้งอยู่เลขที่ สี่หกศูนย์ หมู่ สาม ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมือง จังหวัดตราด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด มีเนื้อที่ หก ไร่ สิบสี่ ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน มีหมู่บ้านในเขตบริการจำนวน สาม หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ สาม หมู่ สี่ และหมู่ สิบ ปัจจุบัน มีนางจันจิรา อนัตตาวิภาตนาวิน เป็นผู้บริหารโรงเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดบุปผาราม จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ใช้เทคโนโลยี มีจิตสำนึกความเป็นไทย ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน อัตลักษณ์ของผู้เรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย โรงเรียนวัดบุปผาราม ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มาเป็นหลักในการพัฒนาด้านการศึกษา โดยคณะครูมีความรู้ความเข้าใจ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะมีความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยโรงเรียนวัดบุปผาราม ได้จัดฐานการเรียนรู้ที่ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ จำนวน สิบ ฐานการเรียนรู้ ประกอบด้วย
สำหรับฐานการเรียนรู้ลูกปัดหรรษาเป็นการ ดี ไอ วาย ลูกปัดเพื่อสร้างสรรค์เป็นชิ้นงานผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น กำไลข้อมือ พวงกุญแจ สายคล้องโทรศัพท์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ช่วยฝึกให้นักเรียนได้มีสมาธิในการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ และสุดท้ายเกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตัวเองค่ะ
ฐานการเรียนรู้เดคูพาจเป็นการสร้างสรรค์งานศิลปะสร้างลวดลายลงบนชิ้นงาน เช่น กระถางต้นไม้และงานจักสาน ไม่ว่าจะเป็นพัด กระเป๋า หมวก สำหรับนักเรียนที่ได้เข้ารับการเรียนรู้ฐานนี้ก็จะได้รับประโยชน์ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ความอดทน การรับผิดชอบต่องาน และที่สำคัญนักเรียนยังสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวค่ะ
ฐานการเรียนรู้กระถางแคนตัส ดำเนินกิจกรรมการปั้นกระถางต้นไม้ นักเรียนได้เรียนรู้การปั้นกระถางต้นไม้ เรียนรู้เทคนิคที่สามารถนำมาใช้ในการปั้นกระถางได้ โดยนักเรียนจะเกิดทักษะในการปั้น เกิดจินตนาการ และยังช่วยให้นักเรียนได้ฝึกกล้ามเนื้อมือ นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและครอบครัวได้
สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักนะครับ ซึ่งฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยหมัก ผู้เรียนจะได้เรียนรู้การนำเศษใบไม้แห้งนะครับ มาทำเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์ แล้วก็นำเศษอาหารที่เหลือจากโรงอาหารมาผลิตเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์นะครับ เมื่อผู้เรียนได้เรียนฐานนี้นะครับ จะเกิดทักษะกระบวนการ นะครับในการทำปุ๋ยหมัก แล้วก็สามารถนำไปประกอบอาชีพนะครับ ใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์นะครับ สามารถ ไปต่อยอดสู่การเป็นผลิตภัณฑ์ ที่สร้างรายได้ได้ครับผม
ฐานการเรียนรู้ไข่เค็มไดโน หรือไข่เค็มสมุนไพรใบเตย เป็นการนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่น เช่น ใบเตย และไข่เป็ด นำมาแปรรูปในเรื่องของการถนอมอาหาร ฝึกให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น มีความอดทน มีความเพียร สามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคต
เด็กๆเขาทำกันจริงจังไม่ได้ทำกันเล่นๆค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ทดลองทำออกมาแล้วปรากฏว่ารสชาติดีใช้ได้ค่ะ ทางผู้อำนวยการโรงเรียนก็เลยเปิดไฟเขียวค่ะ ให้เด็กๆได้ทำขายกันอย่างจริงจังค่ะ ซึ่งก็เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งของทางโรงเรียนวัดบุปผารามอยู่ที่จังหวัดตราดค่ะ
สำหรับฐานการเรียนรู้กล่องนมแปลงร่าง เป็นฐานรณรงค์การลดปริมาณขยะกล่องนมภายในโรงเรียน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการลดปริมาณกล่องนมในโรงเรียน จึงได้นำมารีไซเคิลเป็นหมวก กระเป๋า และของใช้อื่น ๆ เป็นการฝึกให้นักเรียนรู้จักสร้างสรรค์ชิ้นงานและผลิตภัณฑ์ต่าง ๆ เพื่อให้สร้างรายได้และฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียนทุกคนค่ะ
คุณผู้ชมคะมุมข่าวเยาวชนวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนวัดบุปผารามจังหวัดตราดนะคะ กิจกรรมที่จะพาคุณผู้ชมมาดูในวันนี้ นอกจากจะเป็นการลดขยะที่มีในโรงเรียน ยังเป็นการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะ ด้วยการนำกล่องนมค่ะมาสานเป็นหมวกและกระเป๋า นอกจากจะได้เรื่องความสามัคคีแล้วยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับนักเรียนด้วยค่ะ สิบโมงเช้าของทุกวันเป็นช่วงเวลาที่นักเรียนจะได้ดื่มนมในช่วงพักเพื่อที่จะเรียนในวิชาต่อไป ช่วงเวลาตรงนี้เด็กๆจะได้เริ่มต้นการนำขยะจากกล่องนมมารีไซเคิล นอกจากจะอิ่มท้องยังช่วยโรงเรียนจัดการขยะได้อีกทาง
ฐานการเรียนรู้เห็ดนางฟ้า เป็นฐานที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนและวิธีการการเพาะเห็ดนางฟ้า เมื่อนักเรียนได้รับความรู้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ เพื่อต่อยอดในการประกอบอาชีพเสริมเพื่อหารายได้ให้กับนักเรียนต่อไปในอนาคตค่ะ
ฐานพืชผักสวนครัวนะคะ นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติในการปลูกผักไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นผักในดินหรือว่าผักในน้ำนะคะ โดยเฉพาะผักในน้ำผลผลิตของนักเรียนมีคุณภาพนะคะนำไปทำอาหารกลางวันส่วนหนึ่งแบ่งไปขายจำหน่ายให้กับชุมชนนะคะทำให้เรียนมีทักษะในการปลูกผัก แล้วก็ทักษะในการขายนะคะ ชุมชนมีส่วนร่วมในโรงเรียนนะคะ นักเรียนมีความสุขในกิจกรรมค่ะ
ฐานการเรียนรู้เรื่องการปลูกแคคตัส เนื่องจากในปัจจุบันนี้มีการนิยมปลูกแคคตัสกันเป็นที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ มีความเพียรพยายามอดทน ในการเรียนรู้เรื่องการปลูกแคคตัส มีทักษะในการศึกษาสายพันธุ์ชนิดต่างๆของแคคตัส เพื่อให้ผู้เรียนนี้สามารถนำไปสร้างรายได้และต่อยอดให้กับตนเองในอนาคตได้ค่ะ
มานำเสนอฐานการทำไม้กวาดจากขวดพลาสติกนะครับ ซึ่งฐานนี้จะเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนนะครับ ได้เรียนรู้การนำสิ่งของที่เหลือใช้จาก ด้านต่างๆ มาผลิต เป็นสิ่งที่นำไปใช้ประโยชน์นะครับ ก็คือไม้กวาดจากขวดพลาสติกนะครับ ซึ่งเด็กที่ได้เรียนรู้ในฐานการเรียนรู้นี้นะครับ จะมีทักษะในการทำไม้กวาดจากขวดพลาสติกนะครับ แล้วก็มีสมาธินะครับ เป็นการฝึกการทำไม้กวาดที่ ต้องใช้ความประณีตนะครับ แล้วก็ทักษะที่มีการใช้เครื่องมือต่างๆ ให้ มีความถนัดแล้วก็ใช้งานอย่างคล่องแคล่วนะครับ เพื่อให้ได้ไม้กวาดที่มีความมั่นคงแข็งแรงครับผม